เนื่องด้วยกระหม่อมฉันยังกังวลใจเรื่องความฝัน ความฝันที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ ทำให้กระหม่อมฉันกังวลใจยิ่งนัก วันนี้กระหม่อมฉันไม่อยู่ พระองค์ดูแลชาลีกันหา ดูแลเป็นกรณีพิเศษสักหนึ่งวันจะได้ไหม
เอาเถิดพระนางมัทรีเจ้าไม่ต้องไปกังวลเรื่องของความฝันหรอกนะเพราะชาลีแม่กันหาเนี่ยพี่จะดูแลต่างพระเนตรพระกันให้กับเจ้าเองรีบออกป่าหาพระราผลเถิดเดี๋ยวมันจะสายผิดเวลาและจะทำให้เจ้าร้อน
กระหม่อมฉันขอสั่งเสียลูกเพียง2 นาที และกระหม่อมฉันจะไปนะไหมคะ ชาลีลูกรักของแม่ ชาลีเปรียบเสมือนดวงตา ส่วนแม่แก้วกันหาเปรียบเสมือนดวงใจ ชีวิตของแม่มีเพียงชาลีกันหาเท่านั้น วันนี้แม่ไม่อยู่ เจ้ารับปากกับแม่ได้ไหม ว่าชาลีจะดูแลน้องกันหาแทนแม่
เสด็จแม่
ชาลี
ชาลีไม่อยากให้เสด็จแม่ไปเลย ชาลีเกรงว่าการที่แม่ออกมาหาพลผลในคราวนี้ เสด็จแม่กลับมา จะไม่ได้เจอเราสองคนอีกนะพี่ยะค่ะ
ชาลี กันหา ทำไมจะพูดแบบนี้ล่ะลูก
อนิจจาน่าสงสาร
จะพูดแบบนี้ได้ไง
สมเด็จพระยานางมัทรี
ชาลี
โศกกันแสง
ชาลีไม่อยากให้แม่ไปเลย
ในอันที่จะต้องพลัดพรากจากลูกรักทั้งสองเพื่อเข้าสู่ป่า
ชาลีกันหา เจ้าจงฟังคำของแม่เอาไว้ให้ดี ไม่ว่าเกิดอาเพศเหตุใด ในป่าถึงแม้จะมีแต่สิงสาราสัตว์อันน่าหวาดกลัว แม่จะฝ่าฟันทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วกลับมาหาชาลี กลับมาหากันหา เจ้าจงรอแม่อยู่ที่นี่ แม่สัญญาว่าแม่จะกลับมานะลูกนะ จะดูแลน้องกันหาแทนแม่ด้วย
รีบกลับมานะแม่
พอสั่งเสร็จสับ พระมัสสี จึงลุกจากที่ ปัญจทร ให้นึกสังหรณ์ใจ ยในดวงฤทัยอ้างว้าง
โอ้แม่จ้า แม่จ๋า ชาลีกันหา ร่ำไห้ ให้แม่ กลับมา โดยไว อย่าแม่ต้องไกล หา ทุกคราวครั้ง ไม่อย่างนี้ กันหาชาลีลูกรัก ไม่เคยร้องตามยามแม่จะจาก ใหญ่ลูกรัก เหนียวรั้ง
อย่า ไปกอดกัน ชาลีก็น้ำตา ตก หาไทยสถานวันสะทก เหมือนอยู่ในโลกลาลัง จึงยกคานใส่ พระอังสา แม่รู้ดีว่า จะไม่ไหว ชาลีกันหา ชาลี รู้ดีว่า จะไม่ไหว แต่สู้คืนแรงแข็งใจไว้ ในดวงหทัย อ้างว้าง มาเสียงบาดแทบขาดใจ เหมือนมี เหตุร้าย บอกลา
ทันใดนั้นสาแรกคานบันดาลพลิกพัดต่อดวงใจพระอาสา ยังความวิตกกังวลให้กับพระนางมัทรีเป็นที่ยิ่ง
กันหาไม่ต้องกลัวนะลูกนะ
มัทรีจะออกป่าหาผลไม้ได้หรือไม่ ติดตามชมกันต่อไปญาติพี่น้อง
พระเพ่งพินิจพิสดู ก็รู้ ดี
ไม่ต้องกลัวนะลูกนะชาลีกันหา ขวัญเอ้ยขวัญมานะลูก
ดูพระนางมาสี ทำรำไร
ขอเดชะพระเจ้าพี่ กลัวมีภัย ชาลีกันหา เหมือนจะเป็น รางร้ายมาบอก
อนิจจาน่าสงสาร
พระกระหม่อม
สมเด็จพระนางมัทรีเกรงว่าจะมีภัยพยานอันตรายเกิดกับลูกรักทั้งสอง
นี่เป็นในการ ถ้าหากว่ามัวฝืนให้พระนางมัทรีร่ำไรอย่างนี้พระนางมัทรีผู้นี้แหละจะเป็นมารขัดขวางพระเวสสันดรไม่ให้สำเร็จซึ่งพระโพธิญาณโพธิบัติในเพลานี้พราหมณ์เท่าก็เดินทางใกล้สู่เขาวงกตเต็มที
ไม่ต้องร้องนะลูกนะ ขอได้
จะพานดุด่าว่าพระนางมัทรีไปถึงพ่อชาลีแม่กันหาให้ออกป่าหาพระราผลจะดีกว่า พระนางมัทรี
รับที่กล่าวไหมคะ
พ่อชาลีแม่กันหา จะเหนี่ยวรั้งเสด็จแม่ไปใหญ่ เสด็จแม่จะออกป่าหาพระราผลอยู่กับเสด็จพ่อฐานะพระลูกรัก
ขอเดชะเพคะพระทูลกระหม่อม ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในขณะนี้ มันเป็นลางบอกเหตุ มันเป็นลางร้าย กระหม่อมฉันกลัวกระหม่อมฉันเป็นห่วงลูก ได้โปรดเมตตากระหม่อมฉัน กระหม่อมฉันอยากจะทูลขออะไรเพียงหนึ่งอย่างเท่านั้น ได้โปรดเมตตากระหม่อมฉันจะได้ไหม
เจ้าจะขออะไรกันพระนางมัทรี
กระหม่อมฉันมาสี ขอหยุดอยู่กับชาลีกันหาสักหนึ่งวันเพคะ
ที่อะไรกันพระนางมัทรี
นะเพคะ
เราจากพระมหานครศรีพีมาเพียงเวลาไม่นาน เจ้ากลับแสดงท่าแท้ความอ่อนแอออกมาแล้วอย่างนั้นหรือพระนางมัทรี
ขอไม่ได้
เจ้าจำได้ไหม ก่อนที่จะออกจากพระมหานคร เสด็จพ่อเสด็จแม่ได้ห้ามปรามเจ้าไว้ ว่าอย่าตามเสด็จพี่มาเขาวงกตเลยมันลำบาก เจ้าก็ยังบอกว่าเจ้ายังอยากจะมาเจ้าทนได้ แต่นี่มาเพียงไม่กี่ราตรีเจ้ากลับแสดงท่าแท้ออกมาแล้วเหรอ และก่อนที่เราจะมาเจ้ายังให้สัญญาด้วยกันถึง3 ข้อเจ้ายังจำสัญญานั้นได้หรือไม่พระนางมัทรี
สัญญาทั้งสามข้อกระหม่อมฉันมาเสียงจำได้ดีเสมอ สัญญาข้อที่หนึ่ง ไม่ว่าพระองค์จะเสด็จไหนกระหม่อมฉันมาสีจะขอตามเสด็จด้วย ไม่ว่าขึ้นเขาลงห้วยมาสีจะตามเสด็จไป สัญญาข้อที่สอง เมื่อผนวดบวชถือศีลภาวนา ไม่ยุ่งเกี่ยวกับฉันชู้สาว แต่กระหม่อมฉันจะขอรักเดียวใจเดียวแด่องค์สมเด็จพระเวสสันดรเพียงผู้เดียว แต่สัญญาข้อที่สาม เป็นสัญญาที่ผูกมัดกระหม่อมฉั อยู่ในขณะนี้ ไม่พูดไม่ได้เนี่ยไหมคะ
ถ้าหากว่าเจ้าไม่พูดก็แสดงว่าเจ้าจำไม่ได้สิพระนางมัทรี
กระหม่อมฉันจำได้ สัญญาข้อที่3เมื่อมาอยู่เขาคีรีวงกต กระหม่อมฉันมาซีมีหน้าที่ออกป่าหาผลหมากรากไม้ทุกวันไหมคะ
เจ้าก็ยังจำสัญญา3ข้อนี้ได้ดีนี่พระนางมัทรี
เจ้าค่ะ
แล้วเจ้าลองดูซิว่า
ชาลี
ภายในอาสมของเราเนี่ย ผลไม้เนี่ยมันมีเหลืออยู่บ้างไหม
ผลไม้ที่แม่เก็บมาได้เมื่อวาน ชาลีไปซุกซ่อนที่ไหนบ้างหรือเปล่า
ไม่มีเลยจ้ะแม่
กันหา เจ้าซุกซ่อนผลไม้ไว้ที่ไหนบ้างหรือเปล่าลูก กันหาสวยหมดแล้วไหมคะ ไม่เหลือแล้วไหมคะ
เจ้าก็รู้นี่ว่าตอนนี้ผลไม้ไม่เหลืออยู่แล้ว และลูกรักพ่อชาลีไม่กันหาจะกินอะไรเข้าไปแล้ววันนี้ถ้าหากว่าเจ้าไม่ออกป่าพระนางมัทรี
กระหม่อมฉันมาสีไม่ทราบ
เจ้าบอกว่าเจ้าไม่ทราบอย่างนั้นเหรอพระนางมัทรี พี่ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าจะได้ยินคำนี้ออกมาจากปากผู้เป็นแม่ ซึ่งบอกว่ารักลูกปานแก้วตาดวงใจ ลูกจะอดตายไปต่อหน้าต่อตาเจ้าบอกว่าไม่ทราบอย่างนั้นเหรอพระนางมัทรี
อย่างนั้น
เจ้าลองเงยหน้าขึ้นไปเถอะพระนางมัทรี มองไปบนยอดไม้ นก มันบินออกจากรังตั้งแต่เช้า
ชาลี
ไปคาบหาอาหารมาป้อนให้กับลูกมันที่อยู่ภายในรัง
ลูกนะ
หมา
โอ้
มันยังวิ่งเย่าๆเข้าไปหลังเรือน
โอ้แรง
ไปคาบหาเศษอาหารมาให้ลูกมันที่นอนรออยู่ แต่เจ้าเป็นคนแท้ๆลูกจะอดตายไปต่อหน้าต่อตาเจ้าบอกว่าไม่ทราบอย่างนั้นเหรอพระนางมัทรี
ขอเดชะเพคะ
ได้ใจ
พระองค์หยุดต่อว่ากระหม่อมฉันมาสีต่อหน้าลูกสักที
สงสัยทะเลาะกับพรพันธ์มา
ชอบจังดูอย่างเงี้ยชอบซาดิสอย่างเงี้ยชอบ
หมดรักกระหม่อมฉันแล้วใช่ไหม ถึงเปรียบกระหม่อมฉันต่ำยิ่งสัตว์เดรัจฉาน
เราเลิกแล้ว
เขาอุตส่าห์บอกว่าพระเอกนฤพลเนี่ยใจดี ไอ้แล้วน้องญี่ปุ่นก็ดีใจ
งาน
ถ้ารู้ว่าใจร้ายขนาดเนี้ย ให้พระเป็นพระเวทมีผัวเป็นพระดีกว่านะแม่เนาะ
ถูกต้องแล้วพระน้องเอ๋ย
โอ้โหไอ้คนเตรียมสวมเขาทันทีเลย
ถ้าอยู่กับคนไร้ค่าเก็บเสื้อผ้ามาหาพี่เถอะ
ก็สมมติว่าจะมาแสดงร่วมกันนะเจ้าค่ะ
จ้า
ไม่ใช่อย่างอื่นนะ
ไม่ใช่เจ้าค่ะ
แล้วไป
หลานแหมคิดอะไร
อ๋อนี่หลาน
โธ่
โอ้แล้วตายหลานทำไมมันโตไวจัง
คือว่าฉันขอยื่นคำขาด เป็นไปได้ดียังไงวันนี้ กระหม่อมฉันจะอ อยู่กับลูก กระหม่อมฉันจะไม่ไปไหนทั้งนั้น
เอาเถอะพระนางมัทรี นี่เมื่อเจ้ายังยืนยันคำเดิมว่าเจ้าจะหยุดออกป่าหาพระราผลพี่ก็จะไม่บังคับเจ้า แต่พระเวสสันดรสละสิ้นยศถาบรรดาศักดิ์จากพระมหานครศรีพลี เมื่ออยู่กลางเขาวงกตแห่งนี้ก็เพื่อหวังจึงจะสำเร็จพระโพธิญาณ แต่ด้วยบัดเดี๋ยวนี้ถึงแม้ว่ามันจะไม่สำเร็จสิ้นพระโพธิญาณก็ช่างมันเถอะ แต่พระเวสสันดรคนนี้คงจะเห็นลูกอดตายไปต่อหน้าต่อตาคงจะทนไม่ได้แต่หากแม้ว่าเจ้าไม่ไปก็ส่งสแลกคานกระเช้าสารมาพี่จะไปเอง
พระองค์ต้องศึกกระหม่อมฉันไปเอง
เป็นเรื่องซะแล้วโยมเอ้ย พระเวสสันดรจะสึกออกหาผลไม้เอง ถ้าจะไปยังไงก็ขอแบงค์ที่ติดได้ไว้ก่อนนะ
ทำไม
ไม่ต้องเอาไปในป่าด้วย
บอกชาลีกับกันหา แม่ไปป่า จะรีบกลับ แม่ไป ไปแล้วจะกลับมา
สมเด็จพระนางมัทรีจำใจจำจากลูกรักเพื่อเข้าสู่ป่า
ใช่กันหา ไม่ลาก่อนนะลูกนะไม่ลาก่อน
เอายังไปไม่ได้
ชาลี
กลับหน้ามาสั่งกลับหลังมาลา
ไม่ลาก่อน ไม่ลาก่อนจะฝากลาให้ลูก
ชวนกินหัวใจจะขาด
ชาลี
จะไปไหมเนี่ย แล้วสิงห์บุรีแล้วจะไปทันไหมเนี่ยคืนนี้
ไม่ลาก่อนจะฝากลาให้ลูกนะ
สมเด็จพระยานางมัทรีพระล่างออกจากกันหาและชาลีเข้าสู่ป่าเพื่อหาผลไม้ สาธุชนญาติพี่น้องมัทรีรับร่างเข้าป่าไปแล้ว เต็มเต็มโยมเอ้ย มันได้ใจแม่